คุณผู้ชมคะ วันนี้รายการช่างเด่นประจำสัปดาห์ของเราพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมเพื่อนช่างคนหนึ่งค่ะ ในอำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย เพราะได้ยินเสียงคำบอกเล่ากันอย่างหนาหู ว่าช่างคนนี้มีจุดยืนในการทำงานที่น่าสนใจ และมีการให้บริการหลังการขายกับคุณลูกค้าในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วจริงๆ เขาคือคุณสวัสดิ์เรือนแก้ว หรือช่างสวัสดิ์เจ้าของร้านรักบ้านเกิดเซอร์วิสอยู่ในตำบลเมืองชุมอำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายค่ะ ด้วยบุคลิกท่าทางของเขาที่เป็นคนคล่องแคล่วว่องไว มีความกระตือรือร้นและพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เป็นลูกชาวนาคนหนึ่ง แต่ก็พยายามหารายได้เพิ่มเติม โดยการรับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในหมู่บ้าน จนมาเปิดเป็นร้านติดตั้งจานดาวเทียม ที่รู้จักกันดีในพื้นที่อำเภอเวียงชัย เรามาฟังแนวทางการทำงานของเขากันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดิ์เรือนแก้วครับร้านรักบ้านเกิดเซอร์วิสครับตำบลเมืองชุมอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับพญาเม็งรายเชียงรุ้งแล้วอำเภอพานอำเภอต่างอำเภอในบางส่วนนะครับที่ผมทำอยู่ทำธุรกิจจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ช่างด้วยกันมาตัดราคาเขาติดตั้งง่ายๆไวๆเยอะๆแล้วมาตรฐานในการติดตั้งไม่ค่อยมีเขาจะตัดก็ปล่อยเขาตัดไปนะครับผมจะไม่ไปแข่งราคากับเขาผมไม่สามารถจะลดสู้เขาได้เพราะว่าถ้าผมลดสู้เขาผมอาจจะตายไปกับเขาด้วยนะครับผมจะอยู่ไม่ได้ ผมมีจุดยืนของผมถ้าไม่มีงานเข้ามาผมก็อาจจะไปทำไร่ทำนาทำสวนครับผมมีอาชีพเสริมอยู่ครับหลายๆอย่างครับสโลแกนในการทำงานของรักบ้านเกิดเซอร์วิสนะครับติดตั้งดีมีมาตรฐาน ไม่หนีงานไม่ทิ้งลูกค้าแก้ไขให้ทุกปัญหา ไม่ได้หยุดได้หย่อนทุกวันนี้ครับเพราะสโลแกนตัวนี้แหละเคยมีครั้งหนึ่งพายุแรงมากต้นไม้ล้มเลยระนาดนะครับแต่เสาผมยังอยู่ ผมเชื่อในมาตรฐานที่ผมทำครับ เขาไปติดที่อื่นไม่ใช่ลูกค้าเราหากเกิดมีปัญหา เราก็สามารถ ยินดีและจะทำให้ไม่ว่าจะคุณจะไปติดที่ไหนยี่ห้ออะไรก็ตาม เราจะดูแลให้ท่านครับ ผมมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะลูกค้าที่ไว้วางใจนะเห็นรถผมก็โบกเรียกได้ขอโดยสารรถเข้าหมู่บ้านผมยินดีให้บริการทุกท่านทุกสถานที่ด้วยครับ ผมไม่ต้องไป บุกเบิกเที่ยวทาง ที่จะต้องไปสู่เป้าหมาย PSI เปรียบเหมือน กรมทางหลวงที่จะทำทางให้เราเดินไปสู่เป้าหมายและจุดหมายที่เราจะ ไปถึงฝันนะครับ มาบริการที่ศูนย์ของรักบ้านเกิดสวิตที่อำเภอเวียงชัยนี้ สามารถรอรับได้เลยครับรอรับได้ไม่เกิน30นาทีผมรับปาก ให้บริการได้เพราะ PSI ให้ผมมา
ที่ต้องมาลงที่ช่างสวัสดิ์เพราะว่าใช้บริการ ช่างอื่นมาพอสมควรโทรไปหาแกประมาณ30 นาทีฮะแกมาถึงเลยมันเป็นความ happy ที่ ไร้คำบรรยายเลยฮะ
การเอาจริงเอาจังในอาชีพของผู้ชายคนนี้เป็นแบบอย่างดีๆให้กับพวกเรานะคะ หากเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ เราก็ควรพยายามทำมันให้ดีที่สุดสำหรับช่างสวัสดิ์คนนี้เขามีจุดยืนในการทำธุรกิจของเขา และใช้วิธีการเอาใจแลกกับลูกค้าโดยตรง แม้ว่าบางที่อาจจะต้องออกไปไกลๆเพื่อเยี่ยมเยือนลูกค้า หรือการออกไปให้บริการหลังการขาย ถึงแม้จะไปต่างพื้นที่ไกลมากแค่ไหน ช่างสวัสดิ์ก็จะไม่เอามาคิดเป็นต้นทุนค่ะแต่กลับกัน หากเราคิดว่าการออกไปแต่ละครั้ง เป็นการสร้างการรับรู้โดยตรงให้กับลูกค้า สามารถต่อยอดการขายสินค้าและสร้างมูลค่าเพิ่มให้เกิดขึ้นได้ แล้วอย่างนี้เราจะเรียกว่าต้นทุนหรือกำไรล่ะคะ ขอบคุณช่างสวัสดิ์ค่ะ ที่มอบจุดยืนดีๆผ่านรายการช่างเด่นประจำสัปดาห์นี้ และขอเป็นกำลังใจให้เดินบนเส้นทางสายนี้ไปถึงจุดหมายนะคะ ผมรู้สึกดีใจครับ เวลาออกไปต่างพื้นที่ แล้วมีคนโบกรถผม อาศัยรถผมเข้าหมู่บ้าน นั่นคือเขารู้จักผมและไว้วางใจผมครับ สวัสดิ์เรือนแก้ว